ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ฟ้องให้เป็นบรรทัดฐานใครเผยแพร่ใช้ประโยชน์คลิปดักฟังโทษถึงคุก ฟ้องให้เป็นบรรทัดฐานไพบูลย์ย้ำใครเผยแพร่ใช้ประโยชน์คลิปดักฟังผิดกฎหมายโทษถึงคุก ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ อย่างที่บอก การเอาคลิปมาเปิดนะครับแล้วก็มีคนเอานะครับเศษคลิปเนี่ยไปร้องดำเนินคดีอันนี้ก็ว่ากันไปใครใช้สิทธิตามกฎหมายก็ว่ากันไปแต่เจอสวนกลับอย่ามาร้องเป็นหมาก็แล้วกันเพราะล่าสุดนี้ครับรู้สึกว่านะครับคนที่ไปร้องนะครับเรื่องของคลิปเสียงเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่เอามาเปิดเผยทำไมไปไล่ฟ้องคนอื่นเรื่องของหมิ่นประมาทก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทครับ เขาฟ้องเรื่องการดักฟังครับเพราะคุณไปเข้าทางเขาเองคุณไปร้องนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณคุณอยากจะร้องก็ร้องไป แต่เจอกับฟ้องกลับทำไมร้องเป็นหมาแบบนั้นล่ะครับนะครับทำไมโอดควรอย่างนั้นล่ะครับ ฟ้องให้เป็นบรรทัดฐานไพบูลย์ย้ำใครเผยแพร่ใช้ประโยชน์คลิปดักฟังผิดกฎหมายมีโทษถึงคุก เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 นายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคนะครับประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐนะครับให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ในประเด็นคลิปเสียงคาดว่าการดักฟังโทรศัพท์และได้มีการยื่นฟ้องสื่อที่นำมาเผยแพร่ไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาบอกว่าเคยเตือนไปแล้วให้ระวังว่าจากการตรวจสอบร่วมกับทีมที่ดูประเด็นนี้พอมีข้อสรุปได้ว่าน่าจะเป็นใครบ้าง โดยเบื้องต้นเท่าที่พอจะพูดได้คนหนึ่งเคยเป็นสมาชิกพรรคส่วนอีกคนหนึ่งปัจจุบันยังคงเป็นสมาชิกพรรคอยู่แต่ขอยังไม่เปิดเผยรายชื่อส่วนอักษรย่อนะครับแต่รู้ว่ามีอย่างน้อย2คนที่เกี่ยวข้องแต่เมื่อคดีไปถึงศาลทนายความฝ่ายตนที่เป็นโจทก์ก็จะต้องถามสื่อที่เป็นคู่กรณีอยู่แล้วว่าได้คลิปเสียงดังกล่าวมาได้อย่างไรหรือแม้แต่ในชั้นพนักงานสอบสวนตำรวจก็คงจะต้องถามเช่นกันแต่จะบอกหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ก็ถือว่าคลิปนี้ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งนี้เคยมีคดีที่คล้ายกันคือกรณีนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปช.ถูกศาลลงโทษจำคุก2ปีปรับ 40,000 บาทโทษฐานจำคุกโทษจำคุกให้รอลงอาญาในฐานความผิดร่วมกันกระทำโดยการ ใดๆเพื่อดัก รับไว้ประโยชน์นะครับหรือเปิดเผยข้อมูลข่าวสารหรือข้อมูลอื่นๆที่มีการสื่อสารทางโทรคมนาคมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามพรบการประกอบกิจการโทรคมนาคมพ.ศ. 2544 มาตราที่ 74 ซึ่งแม้บุคคลที่เป็นเจ้าของเสียงในคลิปที่นายจตุพรนำมาเผยแพร่จะไม่เอาความแต่คดีนี้เป็นความผิดต่อรัฐศาลจึงลงโทษได้แต่ในส่วนของคดีของตนเป็นการฟ้องตาม ประกาศนะครับคณะปฏิรูปการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขฉบับที่ 21 เรื่องห้ามดักฟังโทรศัพท์เรื่องของเครื่องมือสื่อสารใดๆซึ่งในข้อ 2 ระบุว่าผู้ใดรับข้อความที่ได้จากการกระทำความผิดตามข้อ 1 ใช้ประโยชน์หรือเปิดเผยข้อความนั้นต่อผู้อื่นโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเท่ากับข้อหานี้โทษจะหนักขึ้นอันหนึ่งตนอยากจะเน้นใช้คำว่าคลิปดักฟังไม่ใช่คลิปลับเพราะคลิปลับบางทีเจ้าตัวก็มีเจตนาทำเองแต่เป็นความลับซึ่งแบบนี้นะครับไม่ผิดกฎหมายแต่คลิปดักฟังคือการดักลักลอบดักฟังคือเจ้าตัวไม่ได้ต้องการให้ใครรับรู้เรื่องที่สนทนาส่วนมีการดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการดักฟังหรือไม่ขณะนี้กำลังตรวจสอบหาพยานหลักฐานอยากให้บุคคลที่ดักฟังโทษจะเท่ากับผู้เผยแพร่แต่หากเป็นผู้บงการให้บุคคลอื่นดักฟังโทษจะหนักขึ้น เรื่องนี้ถือเป็นบรรทัดฐานสำหรับสังคมการจะไปใช้คลิปที่มาจากการลักลอบดักฟังมันผิดกฎหมายจะเผยแพร่หรือใช้ประโยชน์กฎหมายเขียนว่านำไปใช้ประโยชน์หรือเปิดเผยก็ผิดแล้วนายไพบูลย์กล่าวนายไพบูลย์ยังกล่าวต่ออีกว่าส่วนกรณีที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนำเรื่องของคลิปเสียงไปร้องเรียนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับหน่วยงานต่างๆจะสามารถใช้ข้อมูลได้หรือไม่ก็มีเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เท่านั้นที่ใช้คลิปเสียงไม่มีการใช้ที่หน่วยงานอื่นแต่นายพร้อมพงษ์ก็ถูกมองว่าเป็นผู้นำคลิปดักฟังมาใช้ประโยชน์ส่วนกรณีที่มีการพูดกันว่าพรรคพลังประชารัฐมีคลิปนะครับกับลับบ้านจันทร์ส่องหล้าและคลิปลับชั้น 14 ทำให้เป็นที่มาของการเผยแพร่คลิปเสียงดังกล่าวหรือไม่ตนมองว่าจะไปเปรียบเทียบแบบนั้นไม่ได้เพราะจะกลายเป็นว่าบ้านจันทร์ส่องหล้ามาดำเนินการอย่าไปกล่าวหาเขาเลยและตนยืนยันว่าไม่มีคลิปลับบ้านจันทร์ส่องหล้าในส่วนที่ตนทราบและพลเอกประวิตรท่านก็ไม่มีของผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่หากใครมีถ้าจะมาจากการดักฟังก็อย่านำไปใช้เพราะมันผิดกฎหมายบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งตนไม่ได้หมายถึงใครหากมีคนนำคลิปไปใช้ก็สามารถมาใช้ข้อกฎหมายเดียวกันได้เอาละครับงานนี้บอกได้เลยครับว่า ไม่เกี่ยวกับหมิ่นประมาทครับแต่เรื่องของการดักฟังครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ